ทำวิดีโอสอนน้องๆอยู่ว่าที่ดึงมาถอดด้านบน เออ
เออถอดได้นี่
เออดึงมาถอดด้านบนจะได้ง่าย เนี่ยเขาถอดไปก็ยังไม่ได้ดันเข้าเลยนะเนี่ย
นี่ แน่นมาก
เกี่ยวกันนี่ก่อนดิ เกี่ยวนี่คอน
อืม
คอน
เช็คแล้วเหรอ
มันใส่ก็ดึกก็ดึกก็ดึก
เปิดดูแล้วเหรอ หน่อย
เสียวมือดิ อือหือได้ ถลอกไปนิดนึงครับผม ถอดกองอ่ะช่วยดันช่วยดันดันไว้นะ นั่นแหละ
โดนแล้วนะแตกนะ
ยากว่ะ จับไว้นะ
แน่น ออกแล้ว ตัวเองพลาสติกเขาจะหักไหมพื้นเนี่ย มันนอนไม่ได้หรอ
นอนไม่ได้ดิ อ่ะจับไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหาร่องให้มันดู ก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ถึง
วางที่มันแข็งๆดิ
อ่ะไม่หักหรอกจับดีๆ เห็นจะยากเลย ยากตรงไหน มาดูใกล้ๆ เออเป็นที่ใบพัดหรือเปล่าเนาะนี่
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวถอดดู บวกแป๊ก จะมีหรือเปล่า ยังไม่ได้ถามแล้วอะไรยัง ยังตัดสินใจเลย ไปทางไหนวะ
ดูไม่ออกเลย
หมุนทางไหนเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเกลียว หมุนเข้า หมุนเข้า หมุนออกต้องขวา เกือบแล้ว เกือบแล้วน้องๆ หมุนออกต้องขวานะ
โอ้ มอเตอร์ปลายจริงๆด้วย
โอ้ย อันนี้ไม่มีปัญหาเลยบูท
นี่ดูนี่ ผงเต็มเลยเนี่ย
อืม โยก
อืม
โอเค
ผงมันเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอก่อน ส่งรูปรถ Honda เดี๋ยวเดี๋ยวถอดนี้ก่อนแล้วค่อยส่งถ่ายวิดีโอก่อน